อ่ะต่อนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ใส่ปุ่ม ใส่สลักเรียบร้อยแล้วนะครับ เอ่อ ยุ่งยากเหมือนกัน ผมใช้ตัวจัดชิ้นงานตัวนี้ อาจจะไม่ work เพราะว่าปากมันอ่อน ก็เลยมาเปลี่ยนเป็นใช้แหนบแทน ซึ่งหัวมันแข็งกว่า ใช้ได้ผลครับ ไม่ถึงนาทีเสร็จเลย ใช้ตัวนี้ สิบ นาทียังไม่เสร็จเลยครับ อาจจะฝีมือผมไม่โอเคนะครับ ต่อมานะครับ เราก็ประกอบตัวเครื่องเข้าไปนะครับ เดี๋ยวต้องทำความสะอาดก่อนนะครับ ให้ทำความสะอาดก่อนครับ โอเค เราก็มาดูว่าตัวเครื่องมุมไหน ตัวนี้นะครับ เป็นจอ แอล อี ดี สีม่วงนะครับ ของ DGK ซึ่งผมว่า Custom อีกทีโดยใช้ แอล อี ดี สีม่วงกับตัวเครื่องที่เป็น ยักษ์เขียวนะครับ ให้มันแมทกันที่เป็นด้านหน้านะครับ แล้วเราก็ประกบเข้าไป มันจะมีล็อกของมันอยู่ข้างบนนี้นะครับ ตรงจุดนี้นะครับที่เป็นล็อกของมัน เราก็ดูให้มันตรงล็อก แล้วเราก็กดตัวเครื่องเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะสนิทกัน เรามาดูด้านหน้านะครับ ใช้ได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวที่เป็นแผ่นยางรองเครื่องนะครับ แผ่นยางรองเครื่อง ง่ายๆครับ ไม่มีอะไรมาก ดูว่าแนวขวางตรงนี้นะครับ มันก็จะอยู่กับแนวขวาง โดยเราหงายปุ่มขึ้นนะครับ เราจะเห็นปุ่มที่เป็นปุ่มยางนะครับ เป็นเป็นปุ่มหงายขึ้นนะครับ ขอโทษวันนี้เป็นหวัด เสร็จแล้วก็จะมีตัวแผ่นพลาสติกรองเครื่อง ตรงนี้ครับ อีกตัวหนึ่ง ซึ่งมันจะมีเขี้ยวของมันอยู่ตรงจุดนี้กับจุดนี้นะครับ ใส่เข้าไปมันก็จะล็อกกันพอดีนะครับ เรียบร้อย สุดท้ายอ่าไม่ใช่ท้ายก่อนท้ายสุดมันจะมีตัวโอริงที่เป็นซีลกันน้ำนะครับ เราจะเห็นนะครับว่าตรงนี้มันจะเป็นขอบวงกลมสีดำทั้งหมด แล้วก็เอาโอริงตัวนี้ใส่เข้าไป ตัวนี้จะเป็นตัวกันน้ำที่เป็นฝาหลังด้านด้านฝาหลังนะครับ ก็ต้องเช็คว่ามันเข้าในวงของมันไหมอ่า ถ้ามันเข้าในวงของมันเสร็จเรียบร้อย สุดท้ายเราก็คือการปิดฝาหลังให้มันตรงกันนะครับ เดี๋ยวนะครับ มีฝุ่นอยู่หน่อยนึง อ่า โอเค โอลิงเรียบร้อย ก็ปิดฝาหลัง เป็นอันเสร็จนะครับ เรียบร้อยครับ ต่อมาเราก็ยึดน็อตกลับเข้าไปเหมือนเดิม เหมือนกับตอนที่เราเอาออกมานะครับ แต่ ผมจะยึดหัวมุมทั้งสองข้างก่อนนะครับ เพื่อความชัวร์ ใครจะมีวิธีไหนก็แล้วแต่นะครับ แต่ละคนไม่เหมือนกันครับ ขันพอแน่นพอนะครับ อย่าไปขันออกแรงเยอะเหมือนผม ผมใช้ ไขควงตัวนี้ไปสามตัวแล้ว เพราะแรงมันเยอะเกินไป หักน็อตหัวเสียด้วย ขันให้พอมันแน่นก็พอครับ สี่มุมนะครับ สี่ตัว ไม่ยากหรอกครับ ทำเอง แต่ว่า ต้องตาดีๆหน่อย ของผม ตาไม่ค่อย work <laughs> มันก็เลยมีปัญหานิดหน่อย อ่าอีกตัวหนึ่งอ่าอยู่นี่ครับ ผมลืมไป นี่ครับ หัวน็อตมันอาจจะเย็น เย็นบ้าง เพราะมันผ่านศึกมาเยอะ อืมขันพอแน่นนะครับ นี่เราก็ได้ละตัวเรือน เดี๋ยวผมเช็ดหน่อยนึง อาจจะสีม่วงไม่ค่อยชัดนะครับ เดี๋ยวผม เพราะมันอยู่ เห็นไหมครับ สีม่วง อ่า ต่อไปคือขั้นตอนประกอบกับอันนี้ง่ายที่สุดแล้วครับ ประกอบกับก็คือ เอาฝาหลังก่อนแล้วกันนะครับ เราจะเห็นปุ่ม ด้านมุม อ่า สี่ปุ่มนะครับ มันก็คือมันจะล็อกตัวน็อตทั้งหมด ตรงไหนก็ได้นะครับ เนี่ยครับ แล้วเราก็กดลงไป กด เนี่ยครับ กดลงไป กดลงไป เรียบร้อยครับ สี่มุม เรากดเรียบร้อยแล้ว อ่าฮะ แล้วก็ กรอบง่ายๆครับ กรอบนี้ง่ายกว่ากรอบกรอบ จี เอ นะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ นี่ครับ เอ๊ะ สวยแล้วครับ มีกรอบแล้ว ต่อมา ถ้ามีกรอบแล้วเราต้องมีอะไรอีก กรอบนี้เดี๋ยวเราต้องมีตัวน็อตยึดนะครับ ตัวน็อตยึดมีสองตัว สักครู่นะครับ อ๋อ ตัวนี้ โทษทีครับ ตัวน็อตยึดเรามียึดสองตัว อันนี้คือยึดระหว่างกรอบ และตัวพลาสติกฝาหลังนะครับ ขันพอแน่นพอนะครับ ไม่ต้องขันเยอะ ขออภัยที่เป็นหวัด เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ แล้วก็ ประกบ สายสั้นสายยาวครับ สายสั้นจะอยู่ด้านบนนะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้ครับ มันมีล็อกของมัน เพียงแค่ใส่เข้าไปเฉยๆนี่ครับ แล้วก็ใส่น็อต ที่ตรงนี้นะครับ ใส่กลับเข้าไป อีกด้านหนึ่ง ขันพอแน่นนะครับ ไม่ต้องขันจน เกลียวมันหวานนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ เรียบร้อย ตัวนี้ผมแกะออกมาเพื่อทำความสะอาดหน้าจอนะครับ เพราะว่าหน้าจอมัน เอ่อ รู้สึกฝุ่นมันจะมีฝุ่นคราบฝุ่นอยู่ ก็เลยเป่าฝุ่นออก ตอนนี้ น่าจะ ใสปิ๊งปิ๊งปิ๊งแล้ว นี่เห็นไหมครับ มุมเอียงนี้ อ่า เรียบร้อย งาน ออกมาแล้วครับ ประมาณนี้ โอเคไหมครับ วิธีการง่ายๆ แล้วก็การแกะเครื่องด้านใน อันนี้ผมประกอบกลับเลยแล้วกันครับ แกะเครื่องผมก็ลืมถ่ายไว้ให้ ก็เอาประกอบกลับก็เหมือนกัน ค่อยๆแกะทีละชิ้น เบาๆมือกับมันหน่อยนะครับ มันยังอยู่กับเราไปอีกนานแสนนาน ขอบคุณมากครับ จบแล้ว คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ